ครับสวัสดีครับอยู่กับคนกสินหากินถิ่นสุโขทัยนะครับสวัสดีตอนเช้านะครับ ครับจะพามาเบิ่งเมนูนี้นะครับที่กลับมาบ้านต้องกินนะครับมาบ้านกาฬสินธุ์ต้องได้กินนะครับ ครับนี่ครับเมนูมื้อนี้ ครับนี่ไปเบิ่งน้ำกันครับ ครับเป็นลาบวัวนะครับกับซอยจุนะครับมาบ้านเป็น อาหารอยู่บ้านครับกลับมาต้องกินนะครับ ซอยจุนะครับกับข้าวเหนียวนะครับร้อนๆนะครับ มาบ้านโดนๆได้กินนะครับ นี่ครับตับ ครับกะจะซอยจุก่อนนะครับเดี๋ยวลาบไปรออีกทีนึงนะครับกำลังฝักอยู่นะครับ ครับ แจ่วขมๆนะครับ จุ อืมแซ่บครับ สองของเฮานะครับ เป็นเป็นอย่างนี้นะเฮ็ดอย่างนี้
ลาบวัว
ลาบบัวอ๋อลาบ
ลาบวัว
มันมีหลายอย่างนะครับมีเฮ็ดว่าเป็นลาบเป็นก้อยนะครับ อันนี้เป็นลาบ ลาบแบบบ่ฟักนะครับเป็นชิ้นนะครับนี่ ใส่บักพริกข้าวคั่วหัวหอม ใส่ผงชูรสเข้าไปนะครับ ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หน่อยแซ่บหน่อย
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยเอาเกลือก่อน
คลุกเข้าให้เข้ากัน
นั่นระบบนั่นระบบเพิ่น
มันก็ใส่ใส่อย่างนั้นไหมเนี่ย
ใส่เพีย
ใส่เพียมันนะครับ
ใส่เพียแล้วก็ใส่เลือด
ใส่เพื่อแล้วก็สิใส่เลือด
เพียสุกแล้วเอาเพียดีใส่เลือดแล้ว
ลาบใส่เลือดนะครับ
ลาบเลือด
ลาบล่อเลียด
ลาบแล้วหน่อยกันเนาะ แต่ประเดี๋ยวมัน
ประเดี๋ยวใจติ
ครับใส่หอมเข้าไปนะครับ ซิม
หลายค่ะ
หลาย
มันหนามันหลายผล
เป็นจังได
จางเล็กหน่อย
จาง ซิมอีกรอบนะครับ เป็นจังได
อร่อย
แซ่บ
แซ่บแล้วครับที่ทำเอง อร่อย
กับข้าวกับเสร็จเรียบร้อยนะครับ มีซอยจุกับลาบนะครับ ครับกับผักดอกกระเจียวนะครับกับพวกผักเนี่ยนะครับ ไปครับเดี๋ยวไปกินข้าวน้ำกันนะครับ
อีดิ เนี่ย เปิดแก้วตังมาหัน
มาครับกินข้าวน้ำกันนะครับกับครอบครัวช่วงเทศกาลนะครับ
ใหญ่พอเนาะ จ้า วันนี้ใหม่ๆอ่ะ
ชอบครับ